น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับ สาเหตุมันก็มีมากมายหลายกรณีนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดอาการแบบที่ผมบอกแล้วเนี่ย สมควรจะดูตรงไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดดูแล้วเจอจุดที่มันเสียเนี่ย วิธีการเลือกดูของเนี่ย เราจะเลือกดูยังไงนะครับ สาเหตุที่ผมจะบอกวันนี้นะครับก็คือเป็นอาการน้ำมันเครื่องเข้าที่หม้อน้ำนะครับ ก็คือสาเหตุหลักๆนะครับ ที่เจอกันเป็นประจำๆเลยก็คือออยน้ำมันเครื่องจะรั่วนะครับ แต่ตัวอย่างในวันนี้นะครับก็คือเป็นออยน้ำมันเครื่องของนิสสันนาวาร่านะครับ รหัสเครื่อง YD 25 นะครับว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันเสียเนี่ยเราสมควรจะดูตรงไหนไปเพื่อจะไม่ต้องเกิดข้อผิดพลาดในการดูหรือการสั่งอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าวิธีการเลือก oil cooler ในนิสสัน YD 25 นั้น เขาดูกันตรงไหน เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูด้วยกันเลยครับผม สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับสำหรับการเลือกดู oil cooler ที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ ก็จะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับออยของนิสสัน นาวาร่ารุ่นนี้มันจะมี ด้วยกัน2แบบนะครับ ก็คือเป็นรุ่นฐานออยบางและฐานออยหนานะครับ แล้ววิธีดูนั้นดูยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดเรามอง ถ้ามองตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเนาะแต่ถ้าเกิดถ้าเรากลับมามองตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะพอสังเกตดูได้นะครับ คืออันเนี้ยก็คือเป็นทรงบางนะครับ ก็คือความสูงอยู่ประมาณสัก35 มิลนะครับ ก็คือมันมองจากเนี้ยมันก็รู้แล้วนะว่าบาง ถ้าเกิดตรงนี้ก็มองว่าเป็นหนา แต่ทีนี้ถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราก็อาจจะต้องเอาเวอร์เนียนะครับคีบดูว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นหนาหรือเป็นรุ่นบางนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เอามาฝากกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ แล้วเวลาการดูการสั่งเนี่ยก็ อาจจะต้องสังเกตว่าเฮ้ยของเราเป็นหนาหรือบางครับ ก็คือเอาเวอร์เนียคีบดูนะครับนี่นะก็เขาจะเขียนว่าเอ้ย oil cooler นิสสัน YD นะครับรุ่นเสื้อบางนะครับ35 มิลแล้วก็ oil cooler navara รุ่นเสื้อหนารุ่น 45 มิลนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเลือกดู oil cooler ในนิสสันนาวาร่านะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ จะได้รับชมคลิปที่มีสาระดีๆ แบบนี้ ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม